ครับพี่ย่อดิ
ลงแรงหน้า กำลังเป็นใจ
ตู่หมุนลงมาตกนะ เป็นห่วง
มีอะไรเหรอ นี่มาเปิดการเดินเรือรถไฟฟ้าให้เรือไฟฟ้าไง นะซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้ว เรื่องของการเดินหน้าไปสู่การลด PM 2.5 ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่า ทุก ฤดูอ่ะนะโดยเฉพาะหน้า หนาวเนี่ยหนาวที่ว่าหนาวเนี่ยนะก็จะมีเรื่อง PM 2.5 สูงขึ้นตามหลักใช่ไหม มันมาจากหลายส่วนนะจ๊ะจาก ยานพาหนะจากรถยนต์อะไรก็แล้วแต่จากอุตสาหกรรมบ้าง จากการเผาบ้างอะไรบ้างมันมีเปอร์เซ็นต์ของมันอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ต้องลดแต่ละส่วนนี้ให้ได้ อย่างน้อยก็ต้องทยอยลดให้ได้เพราะเรามีแผนแม่บทใช่ไหม ว่าปีไหนปีไหนจะทำอะไรมันอยู่ที่พวกเราอ่ะต้องร่วมมือกันด้วยนะโดยเฉพาะเรื่องรถยนต์นะ วันหน้าเราก็ต้องเดินหน้าไปสู่รถไฟฟ้าหรือการใช้น้ำมันยูโร 5 ยูโร 6 ใช่ไหมแต่เราต้องพร้อมในการ
อย่าถอยหลังนะขาพี่นะ
ผลิตน้ำมันยูโร 5 ของเราเองนะถ้านำเข้ามามันแพงมากใช่ไหมตอนนี้กำลังให้เขาผลิตเตรียมโรงงานการผลิตอยู่นะ วันนี้ก็ รู้สึกพอใจนะสิ่งที่คิดมานะมันเกิด เป็นรูปธรรมขึ้นมานะขอบคุณกรุงเทพมหานครกระทรวงคมนาคม นะกรมเจ้าท่านะทุกคนทุกหน่วยงานที่ ดำเนินการให้เป็นรูปธรรมได้ เดี๋ยวต้องพัฒนาต่อไปจากนี้อีกแหละ ก็เหมือนรถไฟฟ้าเราเนาะ มันไม่มีวันสิ้นสุดหรอก คนมันเพิ่มขึ้น เส้นทางมันเพิ่มขึ้น เราก็ต้องดูแลประชาชนให้ทั่วถึงนะ ก็ขอความร่วมมือด้วยกันนะ อะไรที่มัน ปัญหาน้อยๆก็ช่วยแก้ ปัญหาใหญ่ก็ช่วยแก้อีกไปได้หมดนะนี่วันนี้ก็มีตัวแทนผู้พิการวีลแชร์ขึ้นเรือมาได้ด้วย ให้ดูแล นี่เรียกว่าดูแลคนทุกกลุ่มไง โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มเปราะบางนะไม่ใช่เฉพาะเรือหรอกอย่างอื่นเราก็ดูแลนะจ๊ะ โอเคนะ เดี๋ยวไปทำงาน มันเสียหายตรงไหนไหมล่ะใช้ เหรอ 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 เดี๋ยวจะกลับไปอ่านไทยรัฐดูก่อน
นายกไปอยู่พ้นวันที่ 25 มาแล้วนะคะตามที่เขามีการ
จ้า นี่กรมตรวจด้วยเหรอ เนี่ยผมอยู่ด้วยเลย อยู่ด้วย ได้ สวัสดีนะ การเดี๋ยว นะเยี่ยมเลยเนี่ย มาวันนี้ กรมตรวจบัญชีใช่ไหมจ๊ะ กรมตรวจบัญชีใช่ไหม เอ๊ะวันนี้นายกว่าตรวจกรมบัญชีดีกว่า
เข้าด้านหน้าครับเข้าด้านหน้าครับด้านหน้าไปเลยครับเข้าด้านหน้า เข้าด้านหน้าครับ ไปอ้อมไป เอากล้องมาเข้ามา กล้องมาครับ
พี่เอากล้องมาเดี๋ยวถ่ายแล้วแชร์กันนะสื่อมาด้านหน้าเลยครับมา แป๊บนึงนะครับ
ไปไหนวะ
เดี๋ยวพี่แชร์กันดีกว่า
หนึ่งสองสาม โอเคครับเชิญเลยครับ ให้แบ่งกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่เปิดทางเลยเนอะเปิดทางให้ท่านนิดนึงนะครับขอบคุณครับถอยหลังนิดนึงนะครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวแล้วกลาง แน่นอน ต้อง1 ดีนะดีวัน สวัสดีครับ เจอกันดีครับ
หน้าเปิดครับหน้าเปิด
ครับไปทาง
ได้ครับเลยครับครับ
หลังนิดนึงนะครับ ขออนุญาตเปิดทางถนนนิดนึงนะครับ
ท่านนายก
ท่านนายกครับทักทายชาวไทยทุกฝ่ายนะครับ
ขอให้มีความสุขทุกคนนะ
ครับ
สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ